สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มาแกะกล่องซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1000 VA ของยี่ห้อ SUOER นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งอาการมาว่า มัน run ได้นะฮะแต่ว่าวัตต์ไม่ออกนะครับคือสามารถ run ได้ปกติ แต่วัตต์ออกน้อยนะครับออกประมาณ ไม่ถึง50วัตต์นะฮะ ก็อาการเบื้องต้นเขาแจ้งมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test กันดู นะครับว่าอาการเป็นตามที่ลูกค้าแจ้งมาหรือเปล่า ก็ ตัวเครื่องมันมาแบบนี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่า มันเกิดจากขนส่งหรือว่ามีการแกะ จากลูกค้ามานะฮะให้ดูก่อนนะครับมาแบบนี้คือตัวฝาปิดเนี่ยนะครับมัน ไม่อยู่ ในร่อง ที่ยึดฝาปิดนะฮะมาสภาพนี้เลย เดี๋ยวเราลองแกะ ดูภายในตัวเครื่องกันหน่อยหนึ่งนะครับ ฝั่ง DC ไม่ช็อตนะครับ ฝั่ง AC ก็วัดแล้วไม่ช็อตนะแต่ว่ามีการถอดสาย ตัว นี้ออกนะครับ คือมีการถอดออกนะฮะมันไม่เสียบอยู่ในช็อกเก็ต อันนี้รายละเอียดต้องแจ้งก่อนตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไป เหมือนเดิม เครื่องนะครับตัวเครื่องเคยผ่านการซ่อมมานะครับ เคยเปลี่ยนตัว ซีเนอร์ไดโอดที่ใช้ ควบคุมแรงดัน ของชุด regulate นะฮะชุด ไฟ 24 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนว่ามันช็อตหรือเปล่ามันมีรอยเหมือน มันจะช็อตด้วยหรือเปล่า ใช่ฮะชุด ซีเนอร์ไดโอดช็อตนะครับซีเนอร์ไดโอดที่ใช้คุมแรงดัน24 โวลต์ช็อตนะฮะนี่นะครับดูจากมิเตอร์นะฮะมิเตอร์ขึ้นยันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเข้าทดสอบเพื่อวัดชุดไฟเลี้ยงดูก่อน นะครับแต่ว่ามันจะจ่ายได้แค่ ไม่เกิน30 โวลต์นะครับเพราะว่าชุด regulate มันเสียนะครับ แบบนี้อาการแบบนี้นะฮะชุด regulate เสียไดโอดช็อตอย่างเงี้ยนะครับ ไฟที่วิ่งเข้าตัว IC PWM นะครับที่วิ่งเข้าตัว ชุด IC 7812เนี่ยมันจะเข้า ตามแรงดันที่มาจากแผงเลยนะฮะก็คือถ้าไฟมาจากแผง40โวลต์มันก็เข้า40โวลต์เลยนะครับมีโอกาสที่ตัวชุด IC Regulate 12 โวลต์อาจจะพังนะฮะเดี๋ยวต้องทดสอบดูเดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าดูก่อนนะครับ เบื้องต้นผมจะจ่ายไฟเข้าไปที่28โวลต์นะครับเพื่อเช็ค ชุด IC 7812 กับ 7805 นะครับว่ายังปกติหรือเปล่า เพราะว่า ส่วนของภาคไฟเลี้ยง 24 โวลต์มันเสียนะครับตอนนี้คือมันเสียแน่นอน นะฮะ ก็โอเคนะครับ ชุด Controller ยังทำงานนะฮะไฟ สีแดงกระพริบก็คือตอนนี้ controller ยังทำงาน นะครับก็เดี๋ยวลองวัดไฟ เลี้ยงดูก่อน ว่ามันมีไฟออก ยังออกปกติหรือเปล่านะครับไฟ12โวลต์กับไฟ5โวลต์นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายโทรศัพท์ก่อนนะครับตัดคลิปก่อน โอเคนะครับมาดูกันต่อ มันมีสายโทรศัพท์เข้านะครับก็เลยต้อง ไปรับโทรศัพท์ก่อน นะฮะ ผม ถึงให้เพื่อนๆติดต่อทางแชท Facebook เป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยให้เบอร์โทรศัพท์กับเพื่อนสมาชิกนะฮะเพราะว่า ผมใช้โทรศัพท์ ในการถ่ายทำคลิปนะครับก็มีการถ่ายคลิปแทบทุกวันเพราะฉะนั้นถ้ามีสายเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังถ่ายมันสะดุดนะครับก็เลยให้ ติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานซ่อมหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับทาง Facebook ทางแชทนะครับ ทางแชท โอเคเดี๋ยวเรามาวัด แรงดัน ที่ ตัว IC ตัวนี้นะครับ เป็น IC Regulate นะฮะ7812นะครับวัดที่ขา3มันจะต้องมีไฟ12โวลต์นะครับถ้าออกเกิน12โวลต์แสดงว่ามันเสีย นี่นะครับมีไฟอยู่ที่12โวลต์พอดีนะครับก็แสดงว่า IC Regulate ตัวนี้ไม่เสียนะครับแล้วก็มาวัดที่ตัว7805ด้วยนะฮะแล้วมีไฟ5โวลต์นะครับ ตัวกาวมันไม่ค่อยดีนะฮะมันสัมผัสไม่ดีวัดไม่ขึ้น นี่นะครับมีไฟอยู่ที่5โวลต์พอดีก็ชุดไฟเลี้ยงไม่เสียนะฮะชุดไฟเลี้ยง12โวลต์กับ5โวลต์ไม่เสียนะครับเสียในส่วนของ ชุดไฟเลี้ยง24โวลต์นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันเสียเนี่ยถ้าเราใช้งาน นี่นะฮะตัวคุมพัดลมก็จะเสียด้วยนะครับเพราะว่าไฟมันเกิน24โวลต์ นี่นะครับชุดควบคุมพัดลมทรานซิสเตอร์2ตัวนี้นะฮะ ไหม้1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมถอดสายนี้ก่อน เดี๋ยวปิดสวิตช์มันก่อนดีกว่า นี่นะครับ ชุดควบคุมพัดลมอัตโนมัตินะฮะทรานซิสเตอร์2ตัวนี้1ตัวคุมพัดลม1ตัวนะครับก็มี2ตัว ตัวนี้ไหม้นะฮะ นะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเสียด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับที่เห็นก็คือเสียแล้ว1ตัว นะครับ ชุดควบคุมพัดลมเสียเพราะว่า ชุดไฟเลี้ยงชุดนี้ไฟมันเกินนะฮะเพราะว่าไอตัว Zener ไดโอดตัวเนี้ย24โวลต์เนี่ยมันช็อตทำให้ไฟที่ไปเลี้ยงพัดลมเนี่ยเท่ากับไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ก็คือประมาณ40กว่าโวลต์นะฮะทำให้ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้มันช็อต จนไหม้นะครับแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าพัดลมเสียหรือเปล่านะฮะเพราะว่าไฟเกินเนี่ยมีโอกาสที่พัดลมจะเสียด้วย นะครับเดี๋ยวต้องเช็คพัดลมด้วยแต่ในกรณีของพัดลมเนี่ยถ้าเสียเนี่ยนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าอะไรไม่มีนะครับ ลูกค้าต้อง ไปสั่งมาเปลี่ยนเองนะฮะเป็นพัดลมอันนี้พัดลมกี่นิ้ว น่าจะประมาณ40 เซนหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจ เดี๋ยวผมจะซ่อมในส่วนของภาคไฟเลี้ยงก่อนเดี๋ยวจากการรื้อออกมานะครับ ในส่วนของที่ว่ามัน ผลิตไฟ รันได้แต่ไม่ผลิตไฟหรือผลิตไฟได้น้อย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับชุดนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะฮะคือถ้ามันรันได้มันต้องผลิตได้นะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับชุดไฟเลี้ยงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ลองดูก่อน เดี๋ยวผมลองรันแบบที่แรงดันที่28โวลต์มันก็รันได้นะครับ ลองรันให้ดูก่อนว่ามันผลิตไฟได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่ากิจตัวนี้ทำงานได้ตั้งแต่ กี่โวลต์นะจำไม่ได้แล้วประมาณ22โวลต์หรือ25โวลต์จนถึง45โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ รันเบื้องต้นให้ดูก่อนว่าข้อมูลเป็นไปตามที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่าว่ามันผลิตไฟได้รันได้แต่ไม่ผลิตไฟ คือไม่ใช่ไม่ผลิตคือผลิตไฟได้น้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวจ่ายไฟ AC เข้าวงจรนะฮะ โอเคจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับเราทดสอบรันดูกัน นะครับก็ เริ่มรันแล้วนะครับ ไฟเขียวทำงานแล้วนะฮะ นะครับแต่ว่ามันไม่มีการดึงกระแสไปผลิตไฟนะครับ เพิ่มแรงดันขึ้นไป อีกนิดนึงนะฮะเข้าใกล้ๆ30โวลต์นะครับ นี่นะครับ เหมือนกับว่าชุด PWM มันเสียด้วยนะฮะ เหมือนชุด PWM มันเสียด้วยหรือเปล่าเพราะว่า ไฟมันเกินนะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจ มันรันอยู่นะครับ ก็คือถ้าไฟเลี้ยงปกติเนี่ยนะฮะไฟเขียวรันเนี่ยมันจะขึ้นเพราะว่าไฟเขียวไฟรันเนี่ยมันสั่ง control มาจากตัว MCU นะครับถ้าทุกอย่างปกติหมด MCU มันก็จะสั่งรันสั่งให้ IC PWM ตัวนี้นะครับทำงานแต่ตอนเนี้ย PWM มันไม่ทำงานนะครับ ไม่มีการดึงกระแส ไปผลิตไฟนะฮะแต่ไฟรันขึ้นนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราลองตรวจสอบแต่เดี๋ยวซ่อมชุดไฟเลี้ยงก่อนนะครับ แล้วชุดไฟเลี้ยงปกติแล้วค่อยตรวจสอบอาการอย่างอื่นต่อไปนะฮะ ครับก็จัดการถอดตัวบอร์ดออกมานะครับ เช็คเบื้องต้นนะฮะก็ ทรานซิสเตอร์ ชุดไฟเลี้ยงตัวนี้เสียนะครับ Zener ไดโอดช็อต นะครับข้อมูลจาก ลูกค้านะครับ จากที่ได้คุยกับลูกค้าก็เล่าให้ฟังว่า กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเคยส่งไปซ่อม มาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ซ่อมที่ไหนนั้นผมก็ไม่ได้สอบถาม ลูกค้านะครับ ก็คือส่งไปซ่อมแล้วรอประมาณเดือนหรือ2 เดือนเลยทีเดียวนะฮะ ด้วยอาการนี้แหละคือไปด้วยอาการที่ ไม่ผลิตไฟรันได้แต่ไม่ผลิตไฟ นะครับก็ แล้วก็ ช่างส่งกลับมานะครับเอากลับมาก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็เสียค่าซ่อมไป พอสมควรนะครับพอสมควรเลยทีเดียวกลับมาก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็เท่าที่ผมตรวจดูนะฮะมันมีการแก้ไขในส่วนของตรงนี้ด้วย นะครับมีรอยบัดกรีในส่วนของตัว ต้านทานตัวนี้ด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับ กำลังการผลิตเหมือนกันด้วย VR ตัวเนี้ยนะครับก็มีรอยบัดกรีตรงนี้มานะครับ ก็ในส่วนของการผลิตไฟเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผม ซ่อมในส่วนของภาคไฟเลี้ยงก่อนนะครับ จะต้องเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ตัวนี้กับไดโอดซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะฮะซีเนอร์24 โวลต์ นะครับ แล้ว เดี๋ยว ลองมาดูกันว่า เปลี่ยน ซ่อมชุดไฟเลี้ยงแล้วมันจะกลับมารันผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ซ่อมชุด ไฟเลี้ยง 24 โวลต์เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่อุปกรณ์ ซีเนอร์ไดโอดกับทรานซิสเตอร์ นะครับก็คือเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอด กับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะอันนี้ซีเนอร์ไดโอดนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา วัดไฟชุดไฟเลี้ยงกันว่าปกติหรือยังนะครับก็ จะป้อนไฟ ประมาณ ไม่เกิน30โวลต์เข้าไปก่อนนะครับ นี่นะฮะก็ป้อนที่29โวลต์นะครับแล้วก็ วัดไฟที่ IC 7812 ขา1นะครับ วัดดูว่ามีไฟประมาณ24โวลต์หรือเปล่านี่นะฮะวัดที่ขา1นะครับ ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะฮะ ไม่เปิดสวิตช์มันจะไม่มีไฟโอเคนะครับลองวัดดู นี่นะครับมีไฟที่ 23.7 นะครับ คือในการเปิดสวิตช์ครั้งแรกเนี่ยก่อนที่เราจะวัดไฟให้เราดูกระแส ที่มันไหลก่อนนะครับว่ากระแสมันไหลสูงผิดปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีมันมีอุปกรณ์ช็อตเนี่ยเราเปิดสวิตช์กระแสมันไหลเป็นแอมป์เนี่ยแสดงว่าผิดปกตินะครับอันนี้กระแสไหลแค่ 0.04 แอมป์นะฮะ 1.1 วัตต์ก็คือไม่มีอะไรช็อตนะครับ ไฟอยู่ที่ประมาณ 23 โวลต์กว่านะครับทีนี้ ก็ลองปรับแรงดันขึ้นไปที่ ประมาณ 40 โวลต์นะครับ แล้วลองวัดไฟดูอีกทีหนึ่งว่าไฟมันอยู่ที่ประมาณกี่โวลต์นะฮะ ผมปรับไว้ที่ 42 โวลต์ นะครับแล้วลองวัดไฟที่ขาหนึ่งดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับแรงดันอยู่ที่ 24.2 นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ ภาคไฟเลี้ยง 24 โวลต์ปกติแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบรันกันดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่า มันจะผลิตไฟได้หรือยังหลังจากที่เราซ่อม ชุด ภาค จ่ายไฟเลี้ยง 24 โวลต์ไปแล้วนะฮะ ก็ลองดู ครับ จ่ายไฟ AC นะฮะ นะครับมันก็เริ่มรันนะครับ แต่ว่ามันจะดึงกระแสไปผลิตไฟหรือเปล่า นี่นะครับ คือไม่มีการ ดึงไฟทาง DC ไปผลิต กำลังทาง AC นะครับก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาที่ชุด ICPWM ตัวนี้นะฮะ คือ ICPWM เนี่ยมันไม่ผลิตพันไปขับ MOSFET นะครับ ทำให้ ทางชุดไฟสูงเนี่ยไม่มีไฟสูงนะฮะภาค อินเวอร์เตอร์จึงไม่ทำงานนะครับไม่ผลิตไฟ นะครับเพราะว่าไม่มีการดึงกระแสใดๆเลย นะครับแต่ว่าตัว grid tie ตอนนี้มัน run แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็ค ในชุด ของ ICPWM ดูว่ามันมีปัญหาในส่วนไหน หรือว่ามันมีปัญหาที่ตัว IC นะครับ เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็คก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับก็ ผมว่าจะทดลองเปลี่ยน R นะครับแต่ว่าลองบัดกรีออกดูปรากฏว่า มันมี R 2ตัวซ้อนกันอยู่นะครับก็คือตัวเนี้ย ซ้อนอยู่ด้านบน นะครับ1002เนี่ยซ้อนอยู่ด้านบนนะครับส่วน ตัวเดิมก็ยังอยู่ด้านล่างนะฮะ ก็จากการแก้ไข ที่ลูกค้าเคยส่งไปซ่อมมาเนี่ยเขาช่างคนก่อนเขาเอา R มาบัดกรีซ้อนกัน นะครับก็ผมก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกันนะฮะถึงเอา R มาซ้อนกัน นะครับเพื่อต้องการลดค่าความต้านทานลงแต่ว่ามันมีผล ต่อการแสดงผลบนหน้าจอของตัวกริดไทด้วยนะฮะ นะครับแต่ว่า ผมลองเอาตัวต้านทานออกตัวหนึ่งก็ยังไม่ทำงานนะครับก็คือรันแล้วไม่ผลิตไฟเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยยกตัว ICPWM ออกนะฮะ ตัวนี้นะครับ PWM นะครับ ก็ ยกออกเดี๋ยวจะเอา ICPWM จากกริดไทอีกตัวหนึ่งมาลองใส่ ดูนะครับ เพื่อดูว่า PWM มันเสียหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่ากริดไท PWM ของกริดไทอีกตัวหนึ่งที่จะเอามาลองเปลี่ยนเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่า ICPWM ผมไม่มีอะไรก็ต้องลองยกจากบอร์ดอื่นมาลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเปลี่ยน PWM แล้วจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบตัว บอร์ดเข้ากับตัว body มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบฝาหน้าแล้วเอาไปทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ในส่วนของ ตัวทรานซิสเตอร์คุมพัดลม มันเสียทั้ง2ตัวนะครับก็คือ2ตัวนี้นะฮะผมจัดการเปลี่ยนให้แล้วทั้ง2ตัว นะครับในส่วนของตัวพัดลมนั้นเสียทั้ง2ตัวเลยนะครับ พัดลมเสียทั้ง2ตัวเลย นะฮะอีกตัวช็อตตัวนี้นะครับอีกตัวนี้ ไม่หมุนนะครับ หมุนเหมือนกันแต่หมุนช้ามากนะฮะก็คือเสียทั้ง2ตัวเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ช็อตที่ทำให้ ตัว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ที่มันช็อตไหม้อยู่นะครับ พัดลมต้องเปลี่ยนทั้ง2ตัวนะครับ ในส่วนของ อาการ เสียนะครับก็มีตัว ชุดไฟเลี้ยง regulate 24 โวลต์นะครับ ชุดไฟเลี้ยง regulate 24 โวลต์แล้วก็ ชุด PWM นะฮะ IC PWM เสียนะครับผมเอาตัวฐานตัวนี้ที่เขา ใส่ขนานมาออกไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนำไปทดสอบดูก่อนว่าจะทำงานผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่านะฮะ ก็ในตอนนี้นะครับ เสียในส่วนของพัดลมด้วยก็เปลี่ยน ในส่วนนี้ด้วยนะครับส่วน พัดลมเดี๋ยวลองคุยกับลูกค้าดูอีกทีหนึ่งลูกค้าจะ เอายังไงนะฮะ เดี๋ยวผมประกอบฝาหน้านะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบรันกันกับแผงโซลาร์เซลล์2แผงนะฮะ ครับก็ตอนนี้นำมาต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะทดสอบ run ดูนะครับว่า มันจะ run ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปิด run ตัวสีทองอยู่นะฮะกำลังการผลิตตอนนี้อยู่ที่ราวๆ400 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวสีทองนะครับแล้วก็ run ตัวสีแดงนะครับ แต่ไฟบ้านของผมตอนนี้มันมาประมาณ190เองผมไม่มั่นใจว่ามันจะ run ได้หรือเปล่าเพราะว่าสเปคตัวสีแดงเนี่ยถ้าไฟต่ำกว่า190มันจะ run ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน สงสัยจะไม่รันนะครับไฟอยู่ที่190พอดีเลย189ฮะ นะครับอันนี้เป็นข้อด้อยของตัวกริดแดงนะครับถ้า แรงดันไฟฟ้ามาไม่ถึง190เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ นี่นะฮะไฟมันอยู่ที่100กว่าๆนะครับ190พอดี ไม่ทำงานนะฮะแต่ลองปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีหนึ่ง ก็คือไฟมันต่ำกว่าสเปคของมันแต่ว่าถ้าเป็นกริดทองเนี่ย สามารถรันได้เริ่มรันได้แล้วนะฮะ แล้วตอนนี้ไฟมาอยู่191นะครับ ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับ กำลังการผลิตเริ่ม ขึ้นไปที่400นะฮะเกือบ400นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ400วัตต์ เท่าๆกับตัวสีทองที่ผมรันในตอนแรกนะครับ นี่นะ นะครับอยู่ราวๆ400 วัตต์นะฮะ ก็ตอนนี้รันผลิตไฟได้แล้วนะครับ ก็แสดงว่ามัน มีปัญหาที่ IC PWM นะครับ PWM มีปัญหาเพราะว่า มันในส่วนของไฟเลี้ยงเนี่ยregulate ชุด 24 โวลต์ไม่มีปัญหานะครับก็อาจจะทำให้ IC PWM เสียผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าชุด regulate มันเสียเพราะอะไรนะครับ แต่ว่า ซ่อม regulate แล้วมันไม่รันนะฮะ ทดลองเปลี่ยน IC PWM ก็สามารถกลับมารันได้แล้วนะครับแสดงว่า PWM มันมีปัญหานะฮะ นะครับในส่วนของทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเปลี่ยนแล้วแต่ว่าตอนนี้ นะครับ พัดลมมันเสียทั้ง2ตัวนะฮะแต่ตัวนี้พอทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมลองเสียบดูว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะฮะ นี้อุณหภูมิมันยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวสักพักมันจะหมุนแต่ว่าตัวเนี้ยมันฝืดนะฮะ คือมันหมุนแต่มันหมุนได้ช้าๆแต่ตัวนี้มันช็อตเลยนะครับตัวนี้เสียบเข้าไปถ้า ตัวพัดลมทำงาน ไอตัวทรานซิสเตอร์คุมพัดลมก็จะช็อตทันทีนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่ง run เดี๋ยวลองมาเสียบตัวนี้เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ ตัวพัดลมมันจะทำงานหรือเปล่าถ้าอุณหภูมิถึงนะฮะ นะครับหน้าจอแสดงผลได้ตรงนะฮะก็แสดงผลได้ตรงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบสักวันสองวันนะฮะเพราะว่า ยังไม่มั่นใจว่ามันจะรันได้ปกติหรือเปล่านะครับตอนนี้รันได้แล้วนะฮะแต่ปกติหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ นะฮะ การแสดงผลบนหน้าจอกับบนตัว มิเตอร์ก็ได้ใกล้เคียงกันนะครับ พัดลมมันยังไม่ทำงานนะครับ แต่มันก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะต้องรออุณหภูมิอาจจะต้องรออุณหภูมิสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็โอเคในส่วนพัดลมเดี๋ยวไว้ผมลองเช็คทีหลังว่าระบบพัดลมมันทำงานได้ปกติหรือเปล่า นะครับส่วนคลิปคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ตัวเครื่องรันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวส่ง งานกลับให้ลูกค้านะฮะ แต่ว่าต้องคุยกับลูกค้าก่อนในเรื่องของพัดลมว่าเขาจะ เอายังไงนะครับ ก็ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ นะครับ